กิมลองให้นะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับนี่เลยครับผม TV แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับด้วยความที่เดี๋ยวนี้เนี่ยเอาจริงกลายเป็นว่าใครที่กำลังจะซื้อทีวีอยู่เนี่ยน่าจะมีเล็งๆไว้อยู่เหมือนกันใช่ไหมว่าเอ๊ะเราจะซื้อเป็นโปรเจคเตอร์ดีหรือเปล่าแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยได้รับความสนใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ามันน่าจะตอบโจทย์คนยุคนี้ในการรับชมคอนเทนต์มากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับส่วนว่ามันตอบโจทย์มากกว่ายังไงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเราลองเอาเหตุผลมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ไปดูที่จุดเด่นของตัวทีวีก่อนแล้วกันว่าก่อนหน้านี้ทำไมหลายๆคนจึงเลือกแต่ทีวีกันเป็นหลักนะครับเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของภาพเนี่ยที่มันจะสามารถสู้แสงต่างๆเนี่ยได้ง่ายนะครับจะไปวางไว้ที่ห้องไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็สามารถจะวางได้หมดเลยมันก็ไม่เหมือนกับโปรเจคเตอร์เนาะที่เวลาจะเล่นอะไรทีเนี่ยอันนี้ก็ต้องมานั่งปิดไฟลงนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาไปไว้ในห้องทานข้าวในห้องครัวอะไรมานี้เนี่ยมันก็คงจะดูประหลาดๆหน่อยที่เราจะต้องมานั่งปิดไฟแล้วต้องมานั่งทานคงทานข้าวอะไรอย่างนี้ แล้วด้วยความที่มันมาเป็นหน้าจอแบบนี้เนี่ยคือเราก็ไม่ต้องมานั่งกังวลถึงเรื่องของการฉายภาพไปที่ผนังต่างๆนะครับผมเราก็ไม่ต้องมานั่งโฟกัสไม่ต้องมานั่งปรับตัวของ keystone ว่าภาพมันจะมีการเบี้ยวอะไรพวกนี้หรือเปล่าด้วยนะครับผมแต่ด้วยความที่ในทุกวันนี้เนี่ยคือเราก็จะมีนิสัย ในการที่จะเปิดดูทีวีเนี่ยที่แตกต่างไปจากเดิมพอสมควรแล้วใช่ไหม ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็เลยน่าที่จะตอบโจทย์การรับชมเนื้อหาต่างๆเนี่ยได้ดีกว่า คือก่อนอื่นเลยเนี่ยอันนี้ที่จะต้องพูดถึงก่อนเลยก็คือ ทุกวันนี้ใครดูทีวีกันเป็นหลักบ้าง อันเนี้ยส่วนตัวผมคนนึงแหละที่ ไม่ได้แตะทีวีเลยคือที่บ้านถ้าเกิดว่าจะไม่มีทีวีเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนนะครับเพราะโดยปกติถ้าเกิดว่าหลายๆคนที่ดูทีวีเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าอ่ะดูอะไรอ่ะดูเป็นข่าวใช่ไหมครับผมหรือว่าจะดูเป็นพวกของละครดูเป็นรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมซึ่งส่วนตัวก็จะไม่ได้ดู แบบนั้นเลยซึ่งตัวเหตุผลหลักเลยเนี่ยที่อยากได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยนั่นก็น่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศนะครับผมที่ตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถสร้างมาเนี่ยได้ดีกว่าการดูทีวี เพราะแต่ว่าเราอยากจะดูหนังทีนึงเนี่ยหลายๆคนก็อยากคิดถึงเรื่องของการที่อยากจะเสกให้ห้องตัวเองเนี่ยมีบรรยากาศคล้ายๆกับโรงหนังใช่ไหมฮะปิดไฟลงแล้วก็แบบมองจอใหญ่ๆนะครับผม เสพตัวของคอนเทนต์ได้แบบเต็มอรรถรสอะไรประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของขนาดเนี่ยอันนี้ก็ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยโดยมากมันก็จะสามารถฉายไปทีเนี่ยคือได้ใหญ่กว่าตัวของทีวีเนี่ยมากๆนะครับซึ่งถ้าเป็นตัวทีวีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการขนาดที่มันใหญ่ๆหน่อยเนี่ยอย่างตัวของเราอันนี้ด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นทีวีขนาดแปดสิบนิ้วใช่ไหมฮะคือ มันก็จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะกินที่มากๆนะครับ ถ้าเกิดจะหาที่ที่ติดตั้งเนี่ย อันนี้ก็กลายว่าโหจะต้องหาเป็นพื้นที่ผนังที่มันใหญ่แบบสุดๆไปเลย แล้วมันจะต้องโดน fix ตายไปกับตัว TV ตัวนี้อยู่พอสมควรนะครับ และการที่จะหาที่แขวนมันเนี่ย คือก็ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวผนังเนี่ยเป็นผนังเบาเนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักของตัว TV ที่ หนักอยู่เป็น สิบ สิบ โลแบบนี้ได้นะครับ แต่พอเป็นตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ย อันนี้ก็น่าที่จะตอบโจทย์มากกว่านะครับผม ทั้งในเรื่องของราคา ทั้งในเรื่องของพื้นที่ต่างๆเนี่ย ก็น่าที่จะดีกว่า TV ในหลายๆด้านนะครับ อย่างตัวนี้ของเราที่ที่ใช้งานอยู่เนี่ย ก็จะเป็นตัวของ Yaber ยู สิบสอง นะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัว TV เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการหา TV แบบ แปดสิบ นิ้ว ขนาดประมาณตัวด้านหลังนี้เนี่ย ราคาต่ำสุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ราวๆ สี่หมื่น บาทได้นะครับ แล้วจริงๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าไอตัว Yaber ยู สิบสอง ตัวนี้เนี่ย มันสามารถที่จะทำขนาดได้ตั้งแต่ สี่สิบ นิ้วขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิ้วเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองเอามาหารเป็นราคาต่อนิ้วเนี่ย คือตัวของ TV เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณราวๆนิ้วละ ห้าร้อย บาทได้นะครับ แต่พอเป็นตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ย อันนี้มันจะกลายเป็นเหลืออยู่ที่ประมาณนิ้วละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ แล้วจริงๆมันก็ยังมีข้อดีในเรื่องของการถนอมสายตาด้วยนะครับผม คือจริงอยู่ว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเออถ้าอยากได้บรรยากาศเนี่ยตัว TV แล้วก็สามารถปิดไฟดูได้ใช่ไหม แต่ TV เมื่อถ้าเกิดว่าปิดไฟดูเนี่ย อันนี้หลายๆคนน่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันทำให้ตาเราเนี่ยรู้สึกล้ากว่าปกติ ซึ่งอันนี้มันก็เกิดจากการที่ตัว TV ของเขาเองเนี่ยคือมันก็จะมีแสงไฟเนี่ยคือมันสาดออกมาจากด้านหลังใช่ไหมครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นพวกเอ่อตัวที่เป็น แอล อี ดี ที่มันจะมีเม็ดพิกเซลอยู่ด้านหลังเต็มๆเนี่ยโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าแสงมันก็จะมาแบบค่อนข้างที่จะแรง
มันจ้าซะเหลือเกิน
ซึ่งมันจะต่างกับตัวของโปรเจคเตอร์นะครับผมที่ลักษณะของมันเนี่ยก็คือจะเป็นการฉายแสงออกมาจากตัวเลนส์ด้านหน้านี้ไปสะท้อนกับตัวของฉาก เพื่อที่ว่าให้มันเข้ามาที่ตาของเราอีกทีเนี่ยอันนี้คือมันก็จะถนอมสายตากว่ากันเยอะมาก ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะดูหนังที่มันจะมีระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเนี่ยอันนี้ตัวของโปรเจคเตอร์มันก็น่าที่จะตอบโจทย์กว่า แล้วมันก็ยังจะได้ในเรื่องของเอ่อความสะดวกสบายในการที่เราสามารถที่จะพกพา วันดีคืนดีถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนจากการตั้งตัวของโปรเจคเตอร์ตรงนี้เนี่ยเอาไว้ที่ห้องนั่งเล่นแล้ว อยากที่จะเอาไปนอนดูในห้องนอนอะไรมานี้เนี่ยอันนี้เราก็สามารถที่จะยกย้ายตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยไปได้แบบง่ายๆต่างหากนะครับรวมถึงถ้าว่าอยากจะติดรถเอาไปต่างจังหวัดด้วยอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ทำได้แบบสะดวกรวดเร็วมากๆด้วยนะครับ แล้วก็เอาจริงๆเนี่ยคือโปรเจคเตอร์เนี่ยหลายๆปัญหาที่มันเคยมีในยุคก่อนๆนะครับผมเดี๋ยวนี้มันถูกแก้ปัญหาไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้ว ตั้งแต่เรื่องของความละเอียดเนี่ยคือจริงอยู่ว่าตัวนี้มันจะมาเป็นความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับแล้วก็ด้วยความที่เรานั่งห่างจากตัวของจออยู่พอสมควรเนี่ยอันนี้มันก็เลยทำให้เราแยกเรื่องของตัวเม็ดพิกเซลที่มันแตกต่างกันเนี่ยได้ออกไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น แล้วก็ในเรื่องของแสงสว่างเนี่ยอันนี้หลังๆมามันก็จะมีการแก้ไขให้สามารถที่จะฉายให้ได้สว่างขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างมากแล้วนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะจะปรับความสว่างเนี่ยขึ้นไปได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ เอ็น เอส ไอ เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนที่บางทีเนี่ยความสว่างมันอาจจะอยู่แค่ไม่กี่ร้อยนะครับผมคืออยู่ไม่เกิน ห้าร้อย เอ เอ็น เอส ไอ อ่ะอันนี้ก็ดันขึ้นมาเกินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนในเรื่อง contrast เนี่ยอันนี้ก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะมาเป็น contrast เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ต่อหนึ่งคือมันอาจจะยังไม่ได้ดำสนิทเหมือนกับพวกจอ โอ แอล อี ดี ขนาดนั้น แต่ว่า มันก็จะได้ความดำเนี่ยที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนค่อนข้างมากแหละ แล้วก็ไอตัวที่หลายๆคนน่าจะแบบเคยจดจำภาพของแต่ก่อนเอาไว้ในเรื่องของการที่ต้องมานั่งปรับโฟกัส ปรับตัวของ Keystone เนี่ยเอ่อเดี๋ยวนี้คือเขาก็จะมีเป็นฟังก์ชันในการที่มันจะช่วยปรับตรงนี้เนี่ยให้แบบอัตโนมัติแล้วนะครับ มันก็เลยจะทำให้เวลาที่เราจะเล่นเนื้อหาผ่านตัวโปรเจคเตอร์ทีเนี่ย อันเนี้ย ตั้งแล้วก็ใช้งานได้รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากอะแม้แต่ก่อนนี่คือถ้าเกิดว่ามีการขยับอะไรพวกนี้ทีนึงก็ต้องมานั่งปรับใหม่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เนี่ยคือปรับให้แบบอัตโนมัติทันทีเลย และเดี๋ยวนี้เนี่ยคือตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็ยังฉลาดได้ไม่ได้แตกต่างตัวของสมาร์ท TV แล้วนะครับ อย่างตัว Yaber ยู สิบสอง ตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะมีทั้งตัวของ Wi-Fi เอ่อ built in มาให้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะมาเป็น Wi-Fi หก แล้วอีกต่างหากนะ แล้วมันก็จะมีเป็น โอ เอส นะครับผมสามารถเล่นเป็นทั้ง Netflix YouTube ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เล่นที่ตัวมันเองได้เลย แล้วก็อีกทีตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยมันก็ยังจะมีในเรื่องของการกินไฟนะครับผมที่มันก็จะกินไฟน้อยกว่า TV ที่มีขนาดใหญ่ๆนะครับ อย่างตัวเอ่อ Yaber ยู สิบสอง ตัวนี้เนี่ยคือกินไฟเต็มที่นะครับมันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในตัว TV ที่หน้าจอใหญ่ๆด้านหลังของเราอันนี้เนี่ยอันนี้คือมันกินไฟเต็มที่เนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่ร้อย วัตต์กันไปเลยนะครับ ก็เรียกว่ากินมากกว่ากันประมาณ สาม เท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคือโดยสรุปแล้วนะครับผม เจ็ด ข้อที่ทำให้ตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยมีความน่าสนใจกว่าการซื้อ TV ทั่วไปเนี่ยก็ตั้งแต่เรื่องของลักษณะการดูคอนเทนต์ของเราที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมไม่ได้ดู TV เยอะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คืออยากได้บรรยากาศที่คล้ายๆกับโรงหนัง แล้วก็ข้อที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของหน้าจอที่มีขนาดใหญ่แต่ว่าราคาไม่ได้แรงนะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของการถนอมสายตาที่มากกว่า แล้วก็ห้าจะเป็นเรื่องของขนาดที่กระทัดรัดนะครับผมไม่ได้กินพื้นที่ในการเก็บหรือว่าติดตั้งมากนะครับ แล้วก็หกอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการขนย้ายที่สะดวกกว่านะครับ อยากที่จะเก็บอยากที่จะพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ไม่ยากเลย แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือเราสามารถที่จะพลิกแพลงพื้นที่ในการฉายพวกนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเนาะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงแล้วกันว่าก่อนที่จะซื้อตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยก็มีข้อควรระวังนะครับผมว่าเราเหมาะที่จะซื้อมันจริงๆหรือเปล่านะครับตั้งแต่เรื่องของพื้นที่ในการที่เราจะเราจะเอาไปใช้ในการรับชมเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเรามีที่แบบเป็นเหมือนกับ กว้างๆเป็นผนังประมาณนี้เนี่ยทำเป็นที่ฉายแสงตัวนี้หรือเปล่านะครับนอกเหนือจากขนาดที่มันจะต้องใหญ่แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องหาพื้นที่ที่มีความลึกในระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้ตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยสามารถที่จะฉายภาพได้นะครับเพราะว่าคือเคยเจอปัญหาเหมือนกันนะว่าแบบเอออยากจะไปฉายให้มันใหญ่ๆเงี้ยแต่กลายว่าตัวห้องมันเล็กเกินตัวขนาดที่มันออกมาจริงๆเนี่ยอาจจะได้แค่ประมาณหกสิบนิ้วเจ็ดสิบนิ้วหรือว่าน้อยกว่านั้นนะครับก็กลายว่าเอ๊ะเออเป็นตัวของ TV ก็อาจจะ make sense กว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของแสงนะครับคือแม้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยมันจะสามารถสู้แสงได้ดีในระดับหนึ่งก็ตามทีแต่ถ้าเกิดว่าไอ้ห้องนั้นนะมันจะโดนแสงแดดเข้ามาค่อนข้างเยอะหรือว่าจะต้องไปใช้ร่วมกับคนที่ต้องการแสงไฟสูงๆแบบสว่างๆหน่อยเนี่ยไอ้ตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคมชัดได้อยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเรื่องของความร้อนในที่นี้เนี่ยคือจริงอยู่ว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าตัวของ TV เนี่ยมันจะมีความร้อนที่มันมากกว่าเพราะมันกินไฟเยอะกว่าใช่ไหมแต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยรู้สึกจากตัวของ TV สักเท่าไหร่เพราะว่ามันจะอยู่ติดตั้งกับผนังใช่ไหมคือเราก็ไม่ได้เอาตัวไปอยู่ใกล้ๆเพื่อรับความร้อนนั้น แต่ว่าบางทีบางคนเนี่ยคือพอใช้งานเจ้าตัวของโปรเจคเตอร์เนี่ยอย่างที่เห็นอันนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมแล้วบางทีเนี่ยคือเราจะได้ไอความร้อนจากตัวของเอ่อโปรเจคเตอร์เนี่ยในระดับหนึ่งเลยนะครับรวมถึงเรื่องของเสียงพัดลมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ใช้งานไปเนี่ยในโปรเจคเตอร์บางตัวนะครับคือมันก็จะมีเป็นเสียงพัดลมออกมาด้วยเหมือนกันแต่ยังดีว่าตัว Yaber U สิบสอง ตัวนี้เนี่ยคือตัวเสียงพัดลมถือว่าค่อนข้างที่จะเบาอยู่เหมือนกันนะคือจะไม่ได้รู้สึกว่ามันรบกวนขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ sensitive หน่อยอาจจะแบบก็ยังได้ยินเสียงพัดลมอยู่ก็อาจจะยัง ไม่ได้ชอบมากนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเลือกพื้นที่ในการติดตั้งนะครับผมทั้งเพื่อเลี่ยงเรื่องของความร้อนแล้วก็เลี่ยงในเรื่องของเสียงด้วยนิดนึงละกัน ยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับผมว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยคือปกติเราอยากจะเปิดดู TV ตอนไหนอย่างไรบ้างถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกขึ้นมาเนี่ยอันนี้ยังไงก็ลองพิจารณาตัวของโปรเจคเตอร์ไปใช้งานกันดูได้นะครับผมผมว่ามันก็น่าที่จะตอบโจทย์การใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลยซึ่งตรงนี้ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็มาพูดคุยกันเพิ่มเติมต่อกันในคอมเมนต์ได้รวมถึงถ้าคลิปนี้มีข้อมูลถูกใจอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ